พลพรรคนักปรุง พลัส
พี่พลคะวันนี้อ้อมี product พิเศษมาฝากพี่พลค่ะ
ครับ
ข้าวหอมไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็น product จากฮักปัน พี่พลรู้ไหมคะว่าฮักปันเขามีความหมายว่าอะไร
ครับ รู้สิครับศึกษามาแล้วเล็กน้อยนะครับฮักปันเนี่ยก็มีสื่อความหมายว่ารักกันปันกันนะครับ เหมือนที่แม่อ้อจากเพจกินข้าวกันวันนี้แวะมาที่ครัวของเราแล้วก็เอาข้าวตัวนี้มาฝากอ้อครับ พี่ได้อ่านด้านข้างนิดหนึ่งก็เลยรู้มาว่าข้าวตัวนี้พิเศษมากเลย
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาเป็นข้าวหอมมะลิ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วอีกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เหลือมีการเติมวิตามิน B เข้าไปทั้ง บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เรียกว่าได้ประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
บริษัทฮักปันเนี่ยเขาเป็นผู้ชำนาญเรื่องข้าวเลยใช่ไหมครับอ้อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าข้าวทุกอย่างนะคะ ของบริษัทฮักปันเขาปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะพี่พล
ครับ ครับ
แถมยังเป็นคุณภาพส่งออกด้วยนะคะ
อ่าถ้าเปิดพูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยวันนี้พี่แอบหุงหล่ออ้อแล้วนะครับต้องบอกว่าข้าวฟูสวยมากเลยที่สำคัญก็คือพี่พลรู้สึกมีความสุขมากเพราะเขาบอกไม่ต้องซาวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้าวหนึ่งถ้วยน้ำหนึ่งถ้วยครึ่งออกมาฟูสวยเลยนะครับแต่วันนี้อ้อจะต้องเอาข้าวตัวนี้มาทำเป็นเมนูอะไรง่ายๆสไตล์กินข้าวกันให้พี่พลหน่อยแล้วล่ะทำเมนูอะไรดีครับ
วันนี้อ้อจะทำเมนูข้าวผัดไก่พริกไทยดำค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ
อ่ะพี่พลจุดเตาหล่อเลยครับ
เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดจนกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่สับลงไปค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกหยวกสามสีลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะ
ข้าวของฮักปันนี่สีสวยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะพี่พล
พี่พลปิดไฟเลยนะครับ
ได้ค่ะ
พี่พลจะบอกว่าสีมันสวยมากๆนะครับเพราะว่าอ้อใช้ผักหลายสีแล้วก็พอตัดกับเม็ดข้าวที่สีออกชมพูม่วงๆเนี่ยโอ้โหดูดีมาก
เขาไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ เขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระและยังควบคุมระดับน้ำตาลด้วยค่ะพี่พล
ครับ อืม อือหือโอเคจัดจานเลยดีกว่าครับอ้อครับอยากชิมละง่ายๆและน่าทานมากครับอ้อครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอ้อมากที่มาแชร์มาแบ่งปันสูตรง่ายๆนะครับติดตามแม่อ้อในกินข้าวกันนะครับติดตามเราสองคนในปรุงด้วยกันนะครับอ้อครับนอกจากตัวที่อ้อเอามาฝากเนี่ย
ปรุงด้วยกันค่ะ ค่ะ
พี่พลยังได้รับมาอีกตัวหนึ่งครับอันเนี้ยดีงามไม่แพ้กันนะครับเนื้อสัมผัสก็จะแตกต่างกันสีจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมันปูเติมวิตามินคุณค่าไม่แพ้กันเลยครับเนื้อสัมผัสก็แตกต่างอร่อยไปอีกรูปแบบครับ
อ๋อ อืม เชื่อเถอะค่ะว่าต้องมีทั้งสองแบบติดครัวค่ะ เพราะว่าอร่อยแน่นอนแถมดีต่อสุขภาพแน่นอนด้วยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ